สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โซลาร์เซลล์บ้านสวน ของน้าผมนะครับ ผมก็ได้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่นี่ก็ ประมาณ 1 ปีกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าผ่านไป 1 ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็แผงที่ใช้ที่นี่นะครับก็คือแผง 555 วัตต์ จำนวน 5 แผงนะครับ ก็คือจะต่ออนุกรมทีเดียวเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู nameplate แผงนะครับว่าสเปคอะไร ครับแผงก็จะเป็นของ LONGi นะครับจำนวน 555 วัตต์นะครับ ก็ VOC อยู่ที่ 49.95 นะครับ ก็คืออนุกรมไปเลยจำนวน 5 แผง ไฟก็จะมาอยู่ 200 กว่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันที่เครื่องกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ครับ อันนี้เราก็อยู่กันที่อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ จากแผงมาก็คือจะขึ้นบนหลังคามานะครับ เกาะลูกแก้วลงมาเลยครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัวฟิวส์ ก็คือจะเป็นระบบบ้านๆหน่อยนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นบ้านสวนของน้าผมเองก็คือ เน้นประหยัดงบนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริง ก็ไม่มีอะไรบ้างครับที่นี่จะเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแผง ต่อยังไงบ้างอันนี้แผงเข้ามานะครับ ก็จะเป็นดำแดงก็บวกลบนะครับ ผมก็จะเอามาผ่านฟิวส์นะครับ แล้วจากฟิวส์จะมา surge กันฟ้านะครับ แล้วก็ต่อจาก surge มาที่เบรกเกอร์ DC ตัวหนึ่ง แล้วก็มาต่อจากเบรกเกอร์ DC ก็คือจะออกไปเข้าข้างหลังเครื่องนะครับ ครับ อันนี้ก็คือใต้เครื่องนะครับ จากเบรกเกอร์แผงมานะครับ ก็คือ จะมาเข้าตรงนี้นะครับ บวกลบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสายแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น AC out นะครับ เดี๋ยว AC out ออกจากเครื่องมานะครับ ผมก็จะมาเข้า Chino timer Chino timer ก็เข้าฝั่ง in นะครับ แล้วส่วนฝั่ง out ก็ออกมาเข้าเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง แล้วส่วนเบรกเกอร์ก็จะมาจ่ายให้โหลดในบ้าน ก็ แบตที่ใช้ครับที่นี่ก็จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต 8S ก็ 8S ก็คือจะมีอยู่ 8 ก้อนข้างในนะครับ ก็จะเป็น 24 โวลต์ 100 แอมป์ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอนะครับ นี่นะครับ โหลด จากแผงนะครับ ก็คือตอนนี้ผลิตมาได้ 60 กว่าวัตต์ ก็เนื่องจากตอนนี้แบตเต็มไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาดูเมนูอื่นนะครับ แบตตอนนี้มีอยู่ 27.8 โวลต์นะครับ จ่ายโหลดในบ้านแค่ 1% ก็อยู่ประมาณ 10 กว่าวัตต์เพราะว่าโหลดในบ้านไม่มีอะไรครับ ที่นี่หลักๆก็จะใช้แค่ตอนกลางคืน กลางคืนก็จะมีแค่ พัดลม หม้อหุงข้าว ทีวี ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Max Sky Solar จำนวน 3,500 วัตต์ หรือว่า 3.5 กิโลวัตต์ ก็ผมก็จะตั้งใช้งานอยู่จริงๆที่ประมาณ 3,000 วัตต์ ถ้าเกิน 3,000 วัตต์ เจ้าตัว Chino Timer นะครับ ที่ผมตั้งก็จะทำการตัดก่อน เพื่อไม่ให้ ตัวเครื่องโหลดหนักเกิน ก็เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ เครื่องจะได้อยู่กับเรานานๆ ส่วนชุดนี้นะครับก็คือติดมาแล้วประมาณ 1 ปีกว่าๆ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร วันนี้ก็ จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ใช้งานไปประมาณ 1 ปีกว่าแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง ก็ไม่มีนะครับที่นี่ ก็คือที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเข้าด้วยนะครับ จะเป็นโซลาร์เซลล์เพียวๆเลยกลางคืน ถ้าวันไหนใช้เยอะก็ แบตก็จะหมดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ได้ทำการประกอบแบตใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแบต มาเพิ่มตรงนี้จะเป็น 24 โวลต์ 200 แอมป์ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิธี top balance แบตนะครับ ผมก็ได้ลงไว้แล้ว ก็ไปดูได้ที่ช่องนะครับ ส่วนโหลดที่นี่ครับ มีน้อยอย่างที่ผมบอกก็ไม่มีอะไรบ้าง มีพัดลมทีวีประมาณนี้ครับ ใช้งานมาปีกว่าสบายมากครับ ก็ผมถามน้าผมแล้วว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่า ก็อีกปีนึงก็คืนทุนแล้ว ก็คือคุ้มนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้แบบนี้ หรือจะคอมเมนต์คุยกันข้างล่างก็ได้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กด Like กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ